เอา อุ้ยตายแล้วเอาเหมียวมาด้วยเลยพี่น้องเอ้ยเทวินว่าจะมา
เจ้าเหมียวน้ำโชคไหนลองบอกเลขเขาดู
<laughs>
หกเก้า เหมียวเหมียวเหมียว
อะไรนะลูกเลขอะไรลูก
หกเก้า
เหรอ
เหมียว ดูที่ว่าเจ้าเหมียวนำโชค
วันนี้เทวินจะบอกตัวไหน
หนูไม่ได้บอกเจ้าเหมียวบอก
เหรอเหมียวชื่ออะไร
อัปเดต
เหมียวชื่ออะไรน้องเหมียวอ่ะ
ทำไมน้องเหมียวชื่ออะไร น้องเหมียวชื่อ อัปเดต
ฉีดยาหรือเปล่าแมวนี่
ยัง
เหรอต้องให้เขาไปฉีดยานี่อย่าเอาแบบไปจับตาจับอะไรเดี๋ยวเป็นเชื้อโรคเดี๋ยวมันคันเห็นไหม
แต่
เดี๋ยวไปอุ้มมันมา เราต้องเอ่อไปฉีดยาฉีดอะไรให้แมวก่อนนะบอกนะ
เหมียวเหมียวเหมียวเข้าใจแล้ว
ลืมไปก็เปิดอันนี้ทิ้งไว้อยู่
อย่าเพิ่งพูดเถอะเหมียวจะตกเฮ้ย
วันนี้มีตัวไหนลูก
โอ้ย เราให้เจ้าเหมียวบอกก่อนเจ้าเหมียวคิดก่อนนะ
เหรอเอาคิดคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอกแปดเก้า
หืม
แปดเก้า แปดเก้า
เหรอ
ใช่
<laughs> เอ๊ะมันบอกได้ด้วยนะเจ้าเหมียวมันพูดได้ด้วยเหรอ
ใช่ วิเศษ
หืม
ทำไมเจ้าเหมียววิเศษจัง
ของเทวินไม่มีเหรอมีแต่ของเจ้าเหมียวเหรอ
ใช่
อ่ะ
บางบางที บางทีถ้าตาหนูตกหนูก็ให้เจ้าเหมียวมาทำคืน
บอก
วันนี้เราอยู่ในเกมช่องเจ๊ตังเมียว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 
ช่องอะไรนี่ช่องอะไรนี่ ช่องเจ๊
ค่ะ
เจ๊ตัง
เจ๊ตังค่ะค่ะ
คนอะไร คนภูเลย
อย่าเพิ่งพูด
อ๋อเหรอไม่ให้พูดเหรอ
เต้นกัน
อาเจ้าเหมียวเต้นใหญ่เลยงานนี้เจ้าเหนียวเขาจะถูกเลข
งานสอนได้ได้ยาซา
จะถูกเลขแล้วเต้นใหญ่เลย
โอสี จะถูกเรียกพอดีเหมียวเหมียวขอสามเต้นกัน
ซ้อมเต้นก่อน
โตสีละโบซาเสียโลเรโทเทวโลซา
ตัวใดเกาะที่วินเราค่ะ ลืมละเจ๊ตังไม่ได้จดสมองจำไม่ได้แล้วไม่ค่อยสบายปวดหัว
เมียวเหมียว แปดเก้า
เอาไงแน่
แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้า อืม ทำไมเจ้าเหมียวน่ารัก
เมื่อไหร่ย่ายีจะมานี่เขาอยากกินมะม่วงกวนเนี่ยแฟนคลับ
ดู เจ้าเหมียวนะ
แล้วคือเป็นตะแพงค่ะเท เทคือเป็นตะแพง
เฮ้ยเจ้าเหมียว
เหมียนำโชค
เอ้ย
เอ้ยเจ้าเหมียวนั้นชกจะไปไหน ฉันรักนายนะเจ้าเหมียว
สองนาที
เหมียวนำโชคมาแล้ว
สรุปว่า
แปดเก้า
<laughs> แปดเก้าเด้อพี่น้อง
แปดเก้าแปดเก้าแปด
โอเคแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
แปดเก้าโอ้
จะปิดเร็วทำไม
เอาจะปิดเลยไม่ได้เหรอหรือยังไงรอก่อนเหรอ
เพิ่งเปิดจะปิดเร็วทำไมใช่ไหม
อืม
ใช่เลยพี่เทวิน
เทวินครับบอกเลขเขาถูกหรือเปล่าเนาะพี่เทวินน่ะ
ยัง หนูไม่ได้บอกเจ้าเหมียวบอก
มั่วจริงๆเลยใช่ไหมไอ้เจ้าเหมียวมั่วหรือเทวินมั่วเนี่ย
เจ้าเหมียว
เหรอ
ใช่
<laughs>
ไป
ไม่เกี่ยวกับเทวินนะบอกงี้
ลืมฟันตะไคร้ อย่าลืมกดกระดิ่งเฮ้ย
ไอ้เมียวบอก
ฮะ ใครบอกลูก
เจ้าเหมียว
เหรอ
เฟียวเฟียวใช่
แปดเก้าเหรอลูก บ้าถูกไหมลูกงวดนี้
รู้ไหมเจ้าเหมียวฝันว่าเจ้าเหมียวไปต่อสู้รบกับแมว
งวดนี้จะถูกไหมลูก
ถูกดีเจ้าเหมียวใช่ไหมเพื่อน
ฟันฟันฟันธง
ไหนหนูขอให้เจ้าเหมียวพูดแมวก่อน
เอาพูดสิ
มันไม่พูด
เออดูมันนอนน่ารักดิ เมียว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 อ้าวจะมาหาฉันเหรอไอ้เหมียวไม่เป็นไรหรอกอยู่กับพี่เธอแหละ
เจ้าเหมียวฟังไหม
ฟัง
ฟันถึงใช่ไหมเหมียว
เออฝันถุงเลย
เมื่อกี้เจ้าเหมียวพูดว่าว่าว่า
วิดีโอด้วยเหรอ
ฮะ ฮะ
กูก็ปิดไปแล้ว
ฮะ
เมื่อกี้เจ้าเหมียวบอกว่าฟันธง
โอ้ตีป้าธรรมดาตอนนี้ <laughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
รับ
<laughs> อาจารย์เทวินมาถึงที่เลยกำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง
อาจารย์เหมียว
ฟันธงเหรอครับ
ใช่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 
จะให้เขาถูกจะกินอะไรป้าเราไปซื้อเฟรนช์ฟรายดีกว่า
รู้ว่านะวันนี้จะมี
หนูจะกินวันนี้เจ๊ตังจะพาหนูไป
เจ้าเหมียวบอกไม่ใช่หนูบอก
อ๋อเหรอ ไปไป เค เอฟ ซี ไหมวันนี้
ไป
ไปไหม
ไป
อาบน้ำหรือยังลูก
เดี๋ยวไปอาบแล้ว
อาบหรือยัง
ยัง
โอเคมาไว้บายบายแฟนคลับก่อนเร็วๆเดี๋ยวจะพาไปซื้อนี่นี่มา
แต่ว่านะเราหนูหนูว่าเราไปโลตัสก่อนเพราะว่าทำ
บอกเอาบอกเขาก่อน จะไปไหนก่อน
ไปโลตัสมี
ไม่ก่อนไปเวลาเราไปเราต้องใส่แมสด้วยนะมีแมสไหม
หนู มี
เหรอ เดี๋ยววันนี้จะหนูจะกินอะไรบ้างนี่จะซื้อให้
ไม่ถ้าเจ้าเหมียวพูดเราก็ต้องให้เจ้าเหมียว
อ๋อเจ้าเหมียวกินด้วยเหรอลูก
ก่อนใช่
โอ้ยยังพูดไม่จบเลยถามก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บ
คนจะไปอาบน้ำแล้วเนี่ย
เอาแป๊บนึงนี่แฟนถามนี่แฟนคลับก่อนนี่
เจ้าเหมียว
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยว
โอ้ยหนอ มาก่อนแป๊บนึง
เจ้าเหมียว เตรียมตัวอาบน้ำเลย
เร็วๆมาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้แหละค่ะพี่น้องเทวินบอกแล้วเดี๋ยวเทวินจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะพาเทวินไปกิน เค เอฟ ซี นะคะบ๊ายบายขอให้ทุกท่านโชคดีสุขุสุขคนนะจ้าจุ๊บๆค่ะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่จะพาหลานไปนะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ